นี่มีเสียงสเลดด้วย
สวัสดีครับ
Action
<coughs> เสียงเสลด
<laughs> โอ้โห เปิดคลิปอย่างฮาเลย
ไม่ใช่เหรอ เออ <laughs> สวัสดีครับผมชาเดตนะครับชาเดต เอส พี ดี นะครับ
นะครับ ก็มาอยู่กับพอดแคสต์ของ Jarnfluk นะฮะ
จานฟุก
อ่า ส่วนอ่า
สวัสดีครับจานฟุก
ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการ การที่เราแบบจาก โปรเพลเยอร์ อ่าจากจากผู้เล่นธรรมดามาเป็น
ครับ
โปรเพลเยอร์ ได้ยังไง แล้วก็จาก โปรเพลเยอร์ เนี่ยมาเป็นยูทูบเบอร์ได้ยังไง อ่า
ครับผม ก็ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะตอนที่อยู่อ่าตอนนั้นช่วงขึ้นปีสามแล้วมันปิดเทอมพอดีตอนปิดเทอมเนี่ยคือมันไม่มีเกมอะไรเล่นไงแล้วเห็นเกม Speed Drifter เนี่ยขึ้นมาพอดีเลยเว้ยแล้วทำให้รู้สึกว่าอยากเล่นเพราะว่าตอนนั้นมันก็คิดถึง Red City เออรู้จัก Red City ไหม
อ่า รู้จักครับ
อ่าน่าจะรู้จักกันแหละนะครับก็เกมนั้นมันก็ทำให้นึกถึงแบบว่าการที่เราเล่นเกมรถแข่งมันก็ทำให้แบบว่าอยากเล่นอ่ะตอนนั้นคือแบบอยากเล่น Speed Drifter มากเพราะว่ามันช่วยทำให้แบบว่ามาเติมเต็มความทรงจำอะไรเงี้ยเออตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแค่อยากแบบว่าอยากเล่นอยากเล่นเฉยๆแล้วคือเกมเนี้ยคือมันต้องใช้ฝีมือด้วย
อ๋อ
แล้วตอนนั้นก็พยายามหาหาคลิปแบบคนจีนอะไรเงี้ยว่ามาเล่นกันยังไงแล้วก็เอามาใช้แล้วก็แล้วก็เป็นคนแรกๆนะที่แบบว่าหาเทคนิคอะไรมาใช้เนี่ยคือมันก็เป็นต้นๆของประเทศไม่ได้อวยนะแต่ว่าคือมันน่าจะน่าจะประมาณเรื่องจริงนั่นแหละ
อ๋อ
เออ
ครับผมแต่
เออเราก็หาเทคนิคไปเรื่อยๆจนแบบว่าเออมันเก่งอะแบบว่าคนอื่นตามไม่ทันอะไรเงี้ย
อืม
จนทำให้แบบว่ามันมีแข่งแล้วก็เจอพี่ไอซ์ตอนนั้นพี่ไอซ์ก็ก็เก่งอยู่นะเก่งเก่งมากเลยด้วยแหละเออตอนนั้นคือแบบตามตามกันมาติดๆเลยพี่อาร์มพี่ไอซ์
ถือว่าช่วงนั้นเป็นยุคแบบเป็นยุครุ่งเรืองของเกม
อืมพี่ไบร์ท
Speed Drifter เลยก็ว่าได้นะ
อืม ใช่คือแบบเกมใหม่อะนะคือแบบอือหือทั้งแฟชั่นทั้งรถน่ารักรูปตัวละครน่ารักอะไรเงี้ยมันก็ดูดีไปหมด
อ่า
แล้วก็อีกมีแบบยูทูบเบอร์หลายๆคนแบบรีวิวเกมอะไรเงี้ย มันก็ทำให้คนอื่นอยากเล่นแต่ว่าคือปัญหาของมันก็คือมันเล่นยาก
อืม
คนไทยส่วนใหญ่มันจะชอบเล่นเกมที่มันอะไรง่ายๆเล่นด้วยกัน
ใช่เช่น
เล่นแบบ
เช่นเกมยิงอย่าง
ไม่ต้องใช้เทคนิคมาก
Call of Duty อะไรเงี้ย
เออแบบว่ายิงตายเอ้ยตายก็เกิดใหม่นี่เออยิงตายก็เกิดใหม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น
อืม
Speed Drifter เนี่ยคือมันเป็นเกมรถแข่งใช่ไหมล่ะถ้ามันขึ้นอยู่กับฝีมืออะถ้าเกิดว่าถ้าเรามีฝีมือใช่ไหมแล้วก็สามารถชนะคนอื่นได้ง่ายๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีฝีมือคือเราเจอคนเทพๆเนี่ยคือเราก็ไม่มีโอกาสที่จะจะชนะแล้วถูกไหม
อ่า
มันก็ยากที่จะเล่นจนแบบว่าเริ่มมามีแข่งตอนที่แบบเอ่อเดือนมิเดือนเมษาตอนนั้นคือ Garena World ตอนนั้นก็เริ่มรู้แล้วว่าเกมอ่ะมันน่าจะคนเล่นน้อยเพราะดูจากฐานแล้วคือแบบโอ้โหน้อยมากน้อยมากจริงๆแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ตอนนั้นก็แข่งแข่งตอนนั้นก็แพ้ตอนนั้นคือแบบ
อ่า
ตอนนั้นที่ได้แข่งก็เพราะว่าพี่พี่พี่ไอซ์ก็ชวนแข่งใช่ไหมล่ะ
อืม
ชวนแข่งชวนทำทีมแล้ววันนั้นอ่ะก่อนก่อนที่จะมี Garena World คือเหมือนพี่เป็นตัวถ่วงอ่ะตอนนั้นอ่ะคิดว่าเหมือนพี่เป็นตัวถ่วงตอนเล่นมันจะมีแข่งกันสองโหมดเว้ยแข่ง
อืม
item แล้วก็แข่ง racing แล้วก็รถโซโล่เอ่อตอนนั้นคือแบบโคตรมันอ่ะ พอวันนั้นอะมันเจอกับเอ่อเจอทีมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมามาแรงแล้วก็พลาด item อ่ะพลาดมันแข่งกันโบสามพลาดไปหนึ่งแล้วก็ก็แพ้เลยอืมทีมเขาได้สองแล้วก็พอมาทีม
อ่าฮะ
racing อ่ะพอทีม racing เนี่ยคือเราจะเริ่มมั่นใจแล้วว่าเราจะต้องชนะเพราะว่าเราเล่นคู่กับพี่ไอซ์เนี่ยคือค่อนข้างที่จะไวไม่ค่อยจะมีใครตามทัน
อ่าฮะ
ตอนนั้นก็มั่นใจ แล้วก็ตอนนั้นก็ได้แต้มมา ได้แต้มคืนมาหนึ่งต่อหนึ่งและแต่คือพอมาโซโล่เนี่ยคือแบบทุกอย่างคือแบบมันกดดันนะเออคือมันกดดันมากๆเลย แล้วก็จนแบบว่าทำให้เราพลาด คือนำมาอยู่ตั้งไกลนะแต่เราพลาดจนเขาตามมาแล้วก็เขาก็เข้าเส้นชัยไปอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม
มันก็เลยทำให้แบบว่าเจ็บใจอ่ะเจ็บใจมากๆโคตรเซ็งเลยตอนนั้นอะก็หลังจากตอนนั้นก็แบบคิดว่าตัวเองว่าแบบเป็นตัวถ่วงของทีมอ่ะอืมจนแบบว่าฝึกซ้อมฝึกซ้อมมาจนได้มาแข่งแบบ
อ่าฮะ อืม
Legend Cup อ่ะ อันนั้นก็จุดเปลี่ยนเหมือนกันจุดเปลี่ยนมาก ก็ตอนที่เข้า Legend Cup มันก็ตอนแรกอะว่าไม่มั่นใจหรอกว่าจะได้เข้าไปรอบลึกๆอืมนึกว่าจะแพ้ตอนที่แบบเจอกับลาลิฟ
อ๋อ
อ่าลาลิฟเนี่ยคือแบบเก่งมากอะแต่ว่าตอนนั้นเขาใช้นิ้วเล่นแบบนิ้วสองนิ้วอะนิ้วชี้สองนิ้วอะเออมันก็ทำให้เราแบบว่าได้เปรียบอะไรเงี้ยแล้วก็โชคดีได้เข้าไปได้อืม
อ๋อ อืม
แล้วตอนนั้นก็เหลือสี่คนสุดท้าย
เป็น อ่า
ตอนนั้นก็ไปแข่งที่ไบเทคตอนนั้นมีมีพี่มีคิมมีตัวมีน็อตอ่ะสี่คนนี่แหละ
อ๋อ
คือแบบรู้จักกันหมดเลยอ่ะสี่คนเนี่ย
เป็นช่วงเออก่อนไปแข่งที่อะไรนะแข่งที่จีนหรือเปล่า
ที่จีน
ใช่ไหมนั่นแหละ
ใช่อันนี้คือคัดลอกคัดเลือกคัดลอกว่ะ
ก๊อปปี้เฉย
เออตะลึกตึกปะคัดเลือก
มีเอฟเฟกต์จัดไป
อ่าคัดเลือกเนี่ยสามคนสุดท้ายอืมตอนนั้นก็ภาวนาแบบว่าเอาชนะน็อตให้ได้อืมตอนนั้นก็แบบพอขึ้นเวทีเนี่ยคือมันก็ตื่นเต้นนะแต่ว่าคือมันก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่อ่ะมันแบบว่าเหมือนเป็นบ้านอ่ะเออตอนนั้นก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเล่นเล่นดี
อืม อืม
ก็เลยเอาชนะน็อตมาได้จนได้เข้ารอบอ่าได้ตั๋วไปได้ตั๋วไปจีนละอืม
อือฮึ
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วอ่ะพอไปเจอคีมี่ก็ไม่ได้คิดอะไรละเล่นเล่นไปเถอะคือถ้าเกิดว่าเป็นนักแข่งจริงๆอ่ะ
คือแบบเราเราได้ตั๋วไปแล้วใช่ไหม
เออแล้วคือขอแค่ได้ตั๋วไปเท่านั้นเองเออแล้วก็พอเจอกับคิมก็เล่นๆไปเออให้น้องตบอืมตอนนั้นก็หวังแค่แค่ได้ตั๋วไปไปจีนแค่นั้นเองอืมสุดท้ายก็ได้ไปตอนนั้นก็จุดเปลี่ยนก็แต่ว่าช่วงนั้นอะไอถ้าพูดถึงเรื่องการแข่งนะเป็นนักแข่งอะเออก็เปลี่ยนตรงนั้นแต่ว่าก่อนที่จะมีการแข่งเราได้ทำ
อ่า อ่าฮะ
YouTube มาก่อนอืม
อ๋อ
ในช่วงเดือน
ทีนี้ ทีนี้มีความคิดริเริ่มยังไงถึงรู้สึกอยากทำ
นะ
YouTube ขึ้นมา
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าถ้าเราทำ YouTube เนี่ยคือมันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราได้ตังค์แล้วก็ได้มีชื่อเสียง
อืม
ถ้าตอนนั้นคิดแค่ว่าถ้าเกิดว่าเราแข่งอะแข่งไปแพ้อีกแต่เราก็ยังมี YouTube ที่แบบว่าคอย support คอยเป็นสำรองให้เราอะเออ
อ๋อ
มันก็คิดตรงนั้นแล้วก็เริ่มเริ่มทำเริ่มทำเริ่มทำคลิปจากในโทรศัพท์นี่แหละทำคลิปในโทรศัพท์ทุกวันทุกวัน
เริ่มต้นยังไม่มีอะไรเลยไม่มีคอมไม่มีอะไรตัดต่อเลยมือถือล้วน
อืมสอนด่าน ใช่ไม่มีอะไรเลย มีแค่โทรศัพท์ล้วนๆตอนนั้นก็คิดแค่ว่าเออทำคลิปให้ได้ทุกวันทำคลิปให้มันแบบว่าตรงตามคอนเซปต์อะว่าเออเราสอนด่านนะสอนทำเวลานะแล้วก็คิดไว้แค่นั้นทำทำทุกวันอืมจนแบบว่า
ๆอืม
มีแบบว่าทีมงานอะไรเงี้ยแบบว่ามาเป็นสปอนเซอร์ให้อะไรพวกเนี้ยมันก็ทำให้เราแบบว่ามีกำลังกำลังใจในการทำอืมแล้วก็อีกอย่างคือแบบพวกสปอนเซอร์อย่างเช่นโฆษณาอะไรเงี้ยเข้าเข้ามาใช่ไหมมันก็ทำให้เราแบบว่าอยากทำคลิปอยากทำงานให้ลูกค้าอะไรเงี้ย
อ่ะ อ๋อ
อืม แต่ตอนนั้นก็คิดแค่ว่าแบบว่าอยากได้เงินอ่ะอืมตรงๆเลยคืออยากได้เงินเพราะตอนนั้นคือแบบอยากได้เงินเอามาซื้อคอมอยากอยากซื้อของที่ตัวเองชอบอ่ะอืมตอนนั้นก็ทำทุกอย่างอะทำทุกวิถีทางเพื่อได้ได้เงิน
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นก็แข่งมามันก็ได้เงินประมาณเท่าไหร่วะสองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าจากรายการแข่งอะนะแล้วก็
อ๋อ
ช่วงที่ได้เงินอ่ะ ก่อนที่เราจะได้เงินอ่ะคือแบบเราไปซื้อโทรศัพท์ไง
นะฮะ
iPhone แปด Plus เอามาซ้อมเพื่อที่จะไปแข่งที่จีน
อ๋อ
อืมแล้วก็ตอนนั้นก็แบบเป็นจุดร่วงเลยแหละสำหรับ YouTube คือจากที่เราลงคลิปทุกวันทุกวันใช่ไหมล่ะแล้วก็อยู่ๆวันหนึ่งเราหายไปอ่ะ
อืม อ่าฮะ
อยู่ๆวันหนึ่งเราหายไปเกือบเดือนอ่ะ
ไม่ว่ามันจะเป็นแบบ
เราไม่ได้ลงคลิปเลย
ไม่ว่ามันจะเป็นแบบเหตุจำเป็นหรือว่าอะไรก็ตามใช่ไหม
เออ
ว่าทำให้ความสม่ำเสมอเราหายไปด้วย
ใช่คือแบบ อืมมันทำให้แบบยอดคนดูหายไปแบบ หายวึบไปกับตาพอกลับมาลงคลิปใหม่อ่ะวันนั้นกลับมาจากจีนอ่ะปุ๊บลงคลิปแรกไปหลังจากที่จะกลับมาคนดูไม่ถึงพันอ่ะคิดดูดิ
อืม จากปกติที่คนดูเคยพุ่ง
คือแบบมันลง อ่าอืมนั่นแหละคือแบบมันมันน้อยมากเลยตอนนั้นคือแบบโอ้ยเชี่ยทำไมวะคือแบบตอนนั้นก็ท้อนะแต่ว่าเออก็เข้าใจแบบว่าเราหายไปคนดูมันก็ต้องหายไปถูกไหมแบบว่ามันไม่ขึ้นมาตีให้อะไรแล้วก็เออพยายามทำคลิปให้ได้ทุกวันทุกวันพยายามทำคลิปให้บ่อยขึ้นแล้วคนดูก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา
ๆใช่
อืม
อ่า
แต่พอหลัง
พยายามสร้างมาตรฐานในตัวเอง
ใช่ แล้วก็พอหลังจาก อืมปี ปีใหม่อ่ะ
อ่าฮะ
คนเริ่มเล่น Speed Drifter น้อยลงแล้ว มันเป็นเพราะว่าเกมอ่ะมันเป็นแบบเดิมๆซ้ำๆ อืมแล้วก็พวกเก่งๆมันก็ แบบถ้าเจอเก่งมันก็เหมือนที่พี่พูดไปตอนต้นอ่ะเออเพราะว่าเกมนี้มันใช้ฝีมือไง
อืม
แล้วอย่างคือแบบเกมมันไม่สนับสอ่ามันไม่สนับสนุนสำหรับ คนเล่น item โหมด item
อ่าฮะ
หมวด item มันไม่ใช่ว่ามันไม่สำคัญนะมันสำคัญ
อืม
แล้วก็มันสนุกกว่า racing อีกด้วยซ้ำเพราะว่ามันลุ้นกว่าด้วยแต่ว่า Garena เนี่ยคือมันไม่จัดแข่ง
อ่าฮะ
ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันแล้วก็คนที่แบบว่า เล่น battle เนี่ยคือแบบ ทยอยเลิกกัน อืม มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะเหมือนเก็บแรงไปวันๆอ่ะ อืม
อืม
มันก็แบบทำให้คนเราแบบว่า ไม่มี passion ในการเล่นเกมนี้แล้วอ่ะ
ใช่
มันก็เลยทำให้คนก็เลิกเลิกไปเริ่มหายไปแล้วก็อีกอย่างคือมันมีเกมมาเปิดใหม่ ก็มันเป็นเกม
อืม
Call of Duty คนก็ย้ายไปเล่นกันหมด มันทำให้ SpeedDrifter เนี่ยคือ ค่อนข้างที่จะ ไม่ดัง แล้วก็คนดูน้อย เริ่มน้อยลงน้อยลงทุกวัน อืมแต่ว่าตอนนี้ก็พยายาม หาคอนเทนต์ใหม่ๆหาเกมใหม่ๆมาเล่นอยู่ อืม
อ่า
ก็นั่นแหละแล้วก็อีกอย่างแบบว่า พวกการแข่งอะไรเงี้ย ก็ ฝีมือก็ไม่ค่อยได้พัฒนาแล้ว
อ่าตอน
ก็เน้นไปทาง YouTube มากกว่าแล้วก็ stream มากกว่า
อืม แล้วตอนนี้พี่นิว stream อยู่ช่องทางไหนแล้วก็ทำคลิปอยู่ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ stream จะช่องทาง แฟนเพจ Facebook ShadesSPD แล้วก็ส่วนการลงคลิปเนี่ยก็จะลงแต่ใน YouTube อย่างเดียว
อ่า
ใช่
ครับผม แล้วส่วนเรื่องรายได้อ่าในแต่ละช่วงเลยตั้งแต่ช่วงแรกๆเอ้ยตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เปิดสร้างรายได้ได้รวมถึงพวกสปอนเซอร์ด้วยอะไรด้วย
อือฮึ ก็ ถ้าเป็นเมื่อปีที่แล้วนะ ตีรวมๆก็หมื่นสองอ่ะ เดือนละหมื่นสอง
อืม
ใช่ตอนนั้นคือแบบโอ้โหมีกินมีใช้ มีกินมีใช้แต่พอเริ่มปีใหม่เนี่ยคือแบบ
อืม
ปีสองพันยี่สิบเนี่ยคือมัน ทุกอย่างมันมัน มันจมหมดเลยอะ ทุกอย่างมันมันเปลี่ยนไปหมดเลย
อ่าฮะ อืมอ่ะ
แล้วยิ่งมีการระบาดเยอะยิ่งมีแบบเศรษฐกิจมันย่ำแย่ลงอ่ะ เขาเลยแบบว่ามันจะมีการเลิกจ้างเลิก
อืม
ตัดงบอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบว่าเราสูญเสียรายได้ไป
อ่า
เยอะพอสมควร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบ YouTube มันก็ ปรับ ให้ แบบ ปรับให้มันค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อเรื่องกฎของ YouTube
มันทำให้แบบว่าคนดูที่ใช่ ทำให้คนดูเราก็หายไปลงเยอะเลย
อือฮึ อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องของรายได้เนาะแล้วก็
ใช่
สรุปแล้วรวมๆคือ <coughs> เรื่องของการ ก้าวกระโดดจากการอ่ะจากการเป็นแบบ player ธรรมดากลายมาเป็นกลายมาเป็นนักแข่งก็เกิดจากการฝึกฝนล้วนๆเนาะความพยายามสำคัญสุด
เป็นนักแข่ง อืม นักแข่ง ใช่ ใช่ แล้วก็เริ่มหาช่องทาง
แล้วก็
ที่จะทำให้ตัวเองมีเงินมีรายได้ มีชื่อเสียง ก็สร้าง
เลย
YouTube
อ่ารายการมาเป็น channel YouTube ShadesSPD
ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็ ประกอบกับที่ว่าเราแข่งด้วยเลยทำให้เรามีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเขาเลย แบบได้เข้ามา
ใช่ใช่
ติดตามเพราะว่าเราก็ค่อนข้างมีชื่อ
ใช่
เลยทำเลยทำให้เราแบบค่อนข้างมีผู้ติดตามใน YouTube เพิ่มขึ้นด้วยทาง Facebook เพิ่มขึ้นด้วย
อืม
อ่านี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้การเจริญเติบโตของ Channel เรามันพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีเนาะ
Yes sir.
ครับผม แล้วก็
Yes sir.
สุดท้ายนี้ก็อยากให้ฝากอะไรให้กับคนที่อ่ะอย่างสมมติเป็นคนที่เล่นเกมไม่เก่งอย่างเงี้ย อ่ะไม่ได้เล่นเกมเก่งแต่อยากจะแบบ
อือฮึ
มี Channel YouTube หรือว่ามีคนติดตามอะไรเงี้ย ก็สามสามารถทำยังไงได้บ้าง
อืม ก็สำหรับคนที่แบบว่าเล่นเกมไม่ค่อยเก่งมันก็มีเยอะนะ Channel YouTube เนี่ยคือทุกวันนี้คือแบบใครๆก็สร้างได้ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของเราอะว่าเราสร้างสรรค์ แค่ไหนเรา create มันมากแค่ไหน อืม บางทีคือแบบ เอ่อคอนเทนต์เราดีนะแต่ว่าคนดู มันน้อย
อืม
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบ Facebook ช่วงนี้คือแบบมันก็มาแรงเหมือนกันก็เริ่มจากการสร้างเพจ แบบว่า stream ไปเรื่อยๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากเล่นเกม stream ไปด้วยเล่นไปด้วยอยากคุยกับคนดูไปด้วยอะไรเงี้ยก็สามารถไป stream ได้ อืมแต่ว่าสำหรับอ่า YouTube เนี่ยคือการสร้างคอนเทนต์เนี่ยคือสำคัญมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบ มันจะเป็นช่วงช่วงหนึ่งอะ สมมติว่าเราทำคลิปไหนคือแบบเราไม่รุ่งเลยนะแต่ว่าอยู่ๆมีวันหนึ่งคือแบบมีคลิปโดนใจคนอื่นแล้วก็มันแชร์ไปทั่วประเทศอะไรเงี้ย มันก็ อาจจะเป็นความโชคดีของเราก็ได้อะไรแบบนี้ให้เราคิดแบบนี้มากกว่า อืม
อ่าฮะ
ไม่ว่าเราคอนเทนต์ดีเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีคนดูมันก็ มันก็ดังยากนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อ่าฮะ
คอนเทนต์เราดีแล้วมีคนที่ถูกใจแล้วก็ ไปแชร์กันเยอะๆเนี่ยคือแบบ มันก็เป็นความโชคดีของเรา
ใช่
เคยฟังเพจเพลงเป็ดป่ะหรือเปล่า
ก็
เคยฟังไหม
อ่าฮะ ครับ
อ่านั่นแหละเขาก็ทำเพลงมาเยอะนะแต่ว่าจนที่แบบว่ามันถึงความโชคดีของเขาอะเป็ดปะมัน มันดังอะ
อืม
อืมคนแชร์คนชอบ มันก็เลยทำให้เพลงเป็ดปะเนี่ยคือแบบดังไปทั่วประเทศ อืม
อืม
มันก็อยู่ที่แบบว่าจุด จุดจุดหนึ่งมันถึง บอกพูดไม่ถูกอ่ะ นั่นแหละ
ใช่เรียกเรียกได้ว่า
ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจ
<laughs> จบแล้ว นะก็เรียกได้ว่าหนึ่งแหละคือความพยายามอันนี้สำคัญที่สุดเลยถ้าเราไม่มีความพยายามเนี่ยเหมือนตายตายตั้งแต่ยังไม่ออกจากมุ้ง
อืม
อ่ะสองคือคอนเทนต์อ่าเรื่องของคอนเทนต์ถ้าจะทำ
อืม
YouTube เนี่ยคอนเทนต์เนี่ยสำคัญมาก เป็น
ใช่ใช่
เป็นเรื่องจำเป็นของการทำ YouTube เลยหลักๆเลยคือเราต้องมีคอนเทนต์ที่ครีเอทีฟมากพอที่จะทำให้คนเนี่ยสนใจและเข้าถึง
ใช่
สามคือเรื่องของการมองเห็นอันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน ก็หลักๆง่ายๆฮะก็เริ่มจากการแชร์ช่วยๆกันแชร์
อือฮึ
อ่ะมันก็จะทำให้เราเริ่มแบบเจริญเติบโตขึ้นไปได้
ใช่
นะก็ขอฝากไว้ด้วย
ใช่ ครับผม
ครับผม
ขอฝากไปด้วย
สำหรับวันนี้ก็ขอ กราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับกับแขกรับเชิญสุด exclusive ของเรา
ไม่เอาไม่เอา พูดใหม่พูดใหม่
นะ
ขอกลับเอาแบบรู้จักพี่เต๋าป่ะ
อ่ะฮะ
ทำเสียงแหลมๆแบบแบบพี่เต๋านะ
อ่ะ <laughs> อ่ะจัดมา ซีดับเดียวเนี่ยได้ยัง
อ่ะอ่ะพูด เออเออเออเหมือนว่ะเฮ้ย
<laughs>
เหมือนว่ะ นึกว่าพี่เต๋าเลยนะเนี่ยเออ
อ่ะ จัดไป
คิดถึงพี่เต๋าเลยว่ะ <laughs> โอ้โห
<laughs>
โอเคโอเค
อ่ะ
อ่ะอ่ะอะไร
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณนะฮะ
<laughs>
อ่า พี่นิวนะ ShadesSPD นะฮะ อย่าลืมติดตาม Channel YouTube ShadesSPD ไปด้วย แล้วก็แฟนเพจ ShadesSPD นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับ
อืม
อย่าลืมกดติดตาม Channel Jarnfluk ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนเวลาพอดแคสต์หน้าเด้งขึ้นมา
ครับผม
ทุกท่านจะได้มานอนฟัง นะครับ สำหรับวันนี้
yes sir
คำพูดคำจาใดไม่สุภาพ ก็ขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับซีดับเบียว <laughs> ไปนู่น
โดนโดนใช่เลย
ขอโทษครับพี่เต๋าผมขอโทษครับ
เอ้ย ต้องต้องแจ้งเกิดแล้วแหละ
<laughs> ผมขอโทษพี่เต๋า
โอเค
ครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
บ๊ายบายครับ